เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในอันที่จะพัฒนาการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีสุขภาพที่ดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงมีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์แห่งใหม่ขึ้นเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2508 และทรงพระราชทานนามว่า คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาก่อพระฤกษ์ในการก่อสร้างอาคารของคณะเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2508 ในวันที่ 3 พฤษภาคม 2512 เวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเปิดคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ทรงจารึกพระปรมาภิไธยลงบนแผ่นทองแดง ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่ประตูทางเข้าอาคารด้านหน้าอาคารหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของคณะที่สำเร็จการศึกษาตั้งแต่รุ่นแรก เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2514 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรนาฏศิลป์สากลอินทรา และภาพยนตร์ ณ โรงภาพยนตร์อินทรา ซึ่งจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดี สำหรับสนับสนุนกิจการต่างๆของคณะ ต่อมาเมื่อกิจการของคณะได้เจริญก้าวหน้าขึ้น ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้สร้างอาคารศูนย์การแพทย์สิริกิติ์ และได้ทรงพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2533 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเสด็จในงานราตรีศูนย์การแพทย์สิริกิติ์ที่จัดขึ้นเพื่อหารายได้สนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์
คณะแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลรามาธิบดีได้จัดทำโครงการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกช่วยเหลือเด็กยากจน ที่ป่วยเป็นโรคร้ายในกลุ่มโรคเลือดและโรคต่อมน้ำเหลืองหลายโรค ตั้งแต่พ.ศ. 2547 มาจนถึงปัจจุบัน โดยอุทิศแรงกายแรงใจทำงานกันอย่างอดทน เพราะแต่ละโรครักษายากทั้งนั้น
และในวาระครบรอบ 40 ปีของการดำเนินงานของคณะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเสด็จพระราชดำเนินเปิดศูนย์หลอดเลือดหัวใจและเมตาบอลิซึม ณ อาคารศูนย์การแพทย์สิริกิติ์และทรงเปิดอาคารศูนย์อุบัติเหตุและเวชศาสตร์ฉุกเฉินสมบูรณ์แบบ ในปีพุทธศักราช 2553 คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้รับที่ดินพระราชทาน ณ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อพัฒนาเป็นโครงการพัฒนารามาธิบดีสู่คณะแพทยศาสตร์ชั้นนำในเอเชีย นอกเหนือจากพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้ทรงพระราชทานแก่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีอย่างต่อเนื่องแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ยังทรงมีพระเมตตาในการทำนุบำรุงและพัฒนาโรงพยาบาลรามาธิบดีมาโดยตลอด โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินในวาระสำคัญต่างๆของโรงพยาบาล เช่น งานครบรอบ 10 ปีของคณะ และการประชุมวิชาการนวัตกรรมสู่เวชปฏิบัติ เมื่อพุทธศักราช 2551 นอกจากนี้ยังได้พระราชทานนามอาคารใหม่ของคณะว่า อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์ซึ่งจะเปิดให้บริการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนทั่วไปประมาณต้นปีพุทธศักราช 2554 ตลอดเวลาที่ผ่านมาสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงแก่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีทำให้บุคลากรในทุกภาคส่วนของโรงพยาบาลรู้สึกปลาบปลื้มปิติ และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่เปรียบมิได้ พร้อมทั้งตั้งปณิธานว่าจะปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดในการดูแลรักษาและเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดีแก่ปวงชาวไทยทั้งมวล
ขอปฏิญาณตั้งจิตมุ่งใจอยู่ที่แห่งใด โลกนี้ ขอกระทำแต่กรรมดี สมเกียรติและสมศักดิ์ศรีรามาธิบดี มหิดล